เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สิบสี่ ตุลาก็มีลักษณะเดียวกันฮะมีความพยายามกดดัน ชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน ชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลนะฮะคราวนี้ นะฮะก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือเสื้อแดงอ่ะ จะใช้กลยุทธ์เนี่ยในการกดดันเล่นงานศาลแต่ นะฮะในอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันต่างกัน ต่างกันตรงไหน ต่างกันเชิงโครงสร้างการบริหารในอดีตที่ผ่านมาในช่วง สิบสี่ ตุลาศาลขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแต่ปัจจุบันศาลอัยการเป็นองค์กรอิสระนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของม็อบนะครับที่ปรากฏว่าหลังจากที่มี การวินิจฉัยของศาลไม่ให้ทำการประกันตัวเพนกวินพร้อมกับพวก เกิดการต่อเขาเรียกว่าก่อต่อต้านศาลอย่างเต็มรูปแบบจัดชุมนุมประท้วงหน้าศาลอาญานะครับในระหว่างที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างหนักในประเทศไทย ต่อมาแม่ของเพนกวินก็จัดชุมนุมประท้วงนะครับแล้วก็โกนหัวนะครับต่อต้านคำพิพากษาของศาล นะครับที่ไม่ยอมให้ มีการ เขาเรียกว่า ให้ทำการประกันตัวขณะเดียวกันธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะครับก็ได้ออกมาโพสต์เรียกร้องให้มีการปล่อยเพื่อนเรา
หลังจากที่เราพยายามที่จะยื่นเงื่อนไขเหตุผลต่างๆที่ให้ศาลท่านพิจารณา เรายื่นถึงความจำเป็นของชีวิตหนึ่ง ที่กำลังจะจากโลกนี้ไปอย่างทรมานทั้งที่เขาไม่ควรจะต้องโดนเช่นนั้น สิ่งต่างๆที่เราพยายามต่อสู้เพื่อแสดงถึงความยุติธรรม ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น เราพยายามที่จะบอกให้คนที่รักษาความยุติธรรม ให้มีความยุติธรรมกับเรา พวกเขาไม่เห็นค่าเขาไม่เห็นชีวิตของเพนกวินที่กำลังจะจะเสียไป เขาไม่เห็นชีวิตของพวกเราทุกคนเขาไม่เห็นพวกเราเป็นคน เขาเตรียมพร้อมอย่างที่ท่านทนายว่าเมื่อกี้นี้ที่คอฝอ อันนี้สดสดร้อนๆ เมื่อกี้ที่เขายืนตรงนั้นนะสามสามชั้นติดกันเนี่ยเราจะออกมาเขายังไม่ให้เราออกประตูนั้นเลยแล้วเขาดันแม่ แล้วพอจะออกตรงประตูกระจกเขาก็ไม่ให้เปิด แม่ถึงถามเขาว่าจะไม่เปิดใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้นคะ ชีวิตเพนกวิน ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วหลายๆคนก็รับรู้ทนายก็รับรู้แม่ไม่ได้สร้างเรื่อง แล้วทำไมถึงไม่ให้กวินค่ะประกันตัว ด้วยเด็กๆอย่างพี่ไผ่พี่สมยศมันก็เกิดกรรมเดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน เราก็ยื่นเหตุผลเหมือนกันยื่นเงื่อนไขเหมือนกัน ทำไมเขาไม่ให้เราประกันตัวเท่ากับอะไร เท่ากับเขาต้องการที่จะฆ่าเพนกวิน
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะได้โพสต์ข้อความเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้าที่ศาลจะทำการพิจารณานะครับเรื่องของเพนกวินแล้วก็พร้อมกับพวกอีกยกหนึ่ง นะครับเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวเพื่อนของเอ่อของพวกเขาโดยโพสต์ข้อความระบุว่ารู้จักเพนกวินจากสื่อต่างๆหลังการรัฐประหาร นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในฐานะนักเรียนที่สนใจทางสังคมเพนกวินเวลานั้นอายุ สิบเจ็ด ปีแสดงท่าทีต่อการรัฐประหารท้าทายอำนาจ เผด็จการอย่างไม่เกรงกลัวแล้วก็พรรณนาไป นะครับธนาธรยังได้อ้างกฎหมายบอกว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยหลบหนี จะต้องได้รับการประกันตัวตามประมวลกฎหมายวิธี พิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดทับหนึ่ง นะครับระบุว่าสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือกระทำต่อเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ อนุหนึ่งต้อง ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนีสองผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับหลักฐานพยานผู้ต้องหาหรือจำเลยไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นนะครับสี่ ผู้ ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือห้าปล่อยตัวชั่วคราวหรือเป็นอุปสรรค ก่อให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวนต่อของพนักงานหรือการดำเนินการ หรือการดำเนินการในคดีของศาลนะครับธนาธรก็ ได้โพสต์เรื่องของเพนกวินอดอาหงอาหารผมแล้วก็บอกว่าผมเรียกร้องให้ผู้พิพากษาใช้วิจารณญาณอย่างเที่ยงตรงที่ถี่ถ้วนตุลาการคือเสาหลักที่ค้ำจุนสังคม ไม่ให้ถอยไม่ให้ถอยกลับไปสู่กลียุคผมไม่ได้ขออะไรไปมากกว่าให้ท่านทำตามหลักกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพสำนึกแห่งความเป็นมนุษย์ของท่านให้เพนกวินและเพื่อนได้รับสิทธิการประกันตัวนะครับ ที่จำเลยทุกคนพึงมีธนาธรได้ โพสต์ในลักษณะดังกล่าวไว้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเคยเรียนในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วนะครับเป็นหลักคิดที่เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวอเล็กซานนาวาเนียนะครับที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในรัสเซียเกิดการชุมนุมประท้วง นะครับเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำนะครับอย่างอเล็กซาเนี่ยอย่างน้อยสองครั้งแล้วก็มีคนถูกจับไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์ในรัสเซียกับไทยไม่ต่างกัน นะครับที่ผ่านมาทักษิณก็มีการเรียกร้องนะครับว่าเขาจะขอเป็นคนกลางในการเจรจากับบาลาดาเมียปูติน ในการซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการประณามนะครับปูตินนะแล้วก็ศาลของ รัสเซียซึ่งปูตินเป็นคนดูแลนะครับเรื่องการไม่ยอมปล่อยตัวอเล็กซานนาวานีซึ่งประกาศอดอาหารนะครับอยู่ในเรือนจำจนกระทั่งต้องเข้าไปพักรักษาอยู่ในโรงพยาบาล นะครับซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านเห็นได้ชัดว่ามีหลักยุทธศาสตร์ในการเดินซึ่งทนายความเขาเคยบอกไว้บอกว่าต้องการให้เป็นข่าว นะครับให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยเรียกร้องแต่จนถึงขณะนี้ไม่มีประเทศใดเลยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในถึงแม้จะมีการส่งทูตเข้าไปรับฟัง การพิจารณาของศาลก็ตาม นะซึ่งหลังจากเป็นนับสิบครั้งนะฮะเกือบสิบครั้งที่มีการขอให้มีการปล่อยตัวแกนนำทั้งหมดแต่ปรากฏว่าศาลยังคงไม่เปลี่ยนคำพิพากษามีการกดดันศาล นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ การกดดันและไม่พอบุกเข้าไปในศาลเล่นงานศาลนำประวัติของศาลไปโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ซึ่งเป็นรองอธิบดี นะครับศาลอาญาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียด่าไม่ให้ขายของไม่ให้ขายอาหาร นะให้ทำร้ายให้โจมตี นะครับเล่นงานศาล นะฮะหลังจากที่มีคำประกาศออกมาก็ไม่ยอมอีกชุมนุมประท้วง นะครับจน ต่อมาก็สลายตัวในเวลาต่อมาทางตำรวจก็ยืนยันจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อมาเช้าอีกก็นัดชุมนุมที่ศาลแม่ก็ประกาศโกนหัว อ้างว่าเพนกวินนั้นกำลังป่วยหนัก ถ่ายออกมามีมีก้อนเนื้อออกมาด้วยซึ่งทางกรมราชทัณฑ์นะฮะยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีก้อนเนื้อออกมาตามที่ แม่พูดแต่อย่างใดทางตำรวจยืนยันนะฮะ ที่จะดำเนินคดีทั้งหมดนะผู้ที่ไปชุมนุมประท้วงซึ่งตำรวจได้บันทึกหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้ว นะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายผู้ชุมนุมประท้วงทุกคนนะที่ไปบุกศาล ไปโปรยใบปลิวไปเล่นงานศาลแกนนำมาไม่รอดอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจก็คือว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยเป็นหลักที่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สิบสี่ ตุลาก็มีลักษณะเดียวกันนะมีความพยายามกดดัน ชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน ชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลนะฮะคราวนี้ นะฮะก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือเสื้อแดงอ่ะ จะใช้กลยุทธ์เนี่ยในการกดดันเล่นงานศาลแต่ นะฮะในอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันต่างกัน ต่างกันตรงไหน ต่างกันเชิงโครงสร้างการบริหารในอดีตที่ผ่านมาในช่วง สิบสี่ ตุลาศาลขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแต่ปัจจุบันศาลอัยการเป็นองค์กรอิสระนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดธนาธรจึงรุ่งรุ่งเรืองกิจหลังจากที่อัยการสั่งไม่ฟ้องในกรณีสสนะครับที่ปรากฏว่าคุณสมบัติไม่ครบถูกชี้จากศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นผู้กระทำความผิดและถูกกกตส่งฟ้อง ให้ดำเนินคดีทางอาญานะครับปรากฏว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับส่งให้ตำรวจคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำการพิจารณาปรากฏว่าธนาธรก็กลับมารุกค่อนข้างจะหนักและธนาธรก็โพสต์ข้อความบนสื่อโซเชียล ว่าตัวเองสนิทกับเพนกวินเป็นอย่างดีนะครับปรากฏการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้นฮะ และอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ วันก่อนว่ายาก ที่เขาจะได้รับการประกันตัวซึ่งตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนว่ายากมากเลยนะครับศาล ใช้วิธีนี้กับศาลยิ่งทำเท่าไหร่นะครับยิ่งส่งผลเสียเท่านั้นนะครับกับม็อบและก็การที่จะขอให้มาแทรกแซงกิจการภายในยิ่งทำไปไม่ได้ นะครับคนที่มาชุมนุมประท้วงก็เป็นการกระทำความผิดซ้ำๆยิ่งกระทำความผิดซ้ำๆยิ่งส่งผลทำให้ ถูกดำเนินคดีมากขึ้นปลายทาง ฟันธงฮะ ทนายความก็บอกว่าเพนกวินจะติดคุกอย่างน้อยห้าสิบปี และสถานการณ์แบบนี้จะเป็นแนวลบมากกว่าเป็นแนวบวกด้วยซ้ำไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย